เริ่มความสนุกได้ เริ่มความบันเทิงได้ง่ายๆ ที่บ้านคุณ กับลำโพงบลูทูธ แปด นิ้วจาก เอส เค จี ร้อง เล่น เต้น เต็มที่ จะวันไหนๆ ที่ไหนๆ เวลาอะไรก็สนุกกันทั่วหน้า กับลำโพงดอก แปด นิ้วขนาดใหญ่ สอง ดอกจัดเต็ม เสียงดี เสียงเพราะดังกระหึ่มสะใจ พร้อมเร้ากว่ากับไฟ แอล อี ดี เพิ่มสีสันให้ปาร์ตี้คุณสนุกมากขึ้น เลือกเพลงเสร็จวางมือถือไว้กับเครื่องได้เลย เพราะมีช่องเตรียมไว้ให้แล้ว วันนี้มาพร้อมไมโครโฟนไร้สาย แค่เปิดปุ๊บก็ติดปั๊บ รีโมทคอนโทรล เปลี่ยนเพลงได้ไม่ต้องลุกจากที่นั่ง จะเคลื่อนย้ายไปไหน พกพาสะดวกกับน้ำหนักที่เบา และมีล้อลากให้ในตัว จะปาร์ตี้ สังสรรค์ โอกาสอะไร เทศกาลไหนๆ ก็สนุกคุ้มค่าราคาประหยัด แต่จัดเต็มคุณภาพกับลำโพงบลูทูธ แปด นิ้วจาก เอส เค จี วันนี้สั่งได้เลยที่หน้าจอ